พอๆกับทองคำเลยนะฮะนี่ขึ้นสองวันเท่านั้นเองครับคือราคาน้ำมันดีเซลของค่ายปั๊มเชลล์นั่นเองครับ ในเช้าวันนี้นะครับเชลเจ้าของปั๊มน้ำมันเชลแห่งประเทศไทยนี่นะครับได้ขึ้นราคาดีเซลเป็นครั้งที่สองซึ่งวันนี้ขึ้นอีกสิบห้าสตางค์ต่อลิตรนะครับทำให้ราคาดีเซลปั๊มเชลตอนนี้ขึ้นไปแตะสามสิบบาทหกสิบสี่สตางค์ต่อลิตรส่วนปั๊มอื่นๆยังคงกัดฟันตรึงต่อไปที่ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบสี่สตางค์ครับแต่คาดว่าน่าจะมีการขึ้นราคาดีเซลปั๊มอื่นๆเร็วๆนี้แน่นอนนะครับเนื่องจากราคาดีเซลในตลาดโลกโดยเฉพาะที่สิงคโปร์นั้นเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจากปัญหาความขัดแย้งในภูมิภาคตะวันออกกลางที่กลับมารุนแรงอีกครั้งหนึ่งครับโดยปรากฏว่าราคาน้ำมันดีเซลนะฮะปิดตลาดที่สิงคโปร์นั้นอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่เหรียญเจ็ดสิบเอ็ดเซนต์ต่อบาร์เรลขณะเดียวกันโครงสร้างราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลในไทยนี่นะครับผู้ค้าน้ำมันตอนนี้ได้ค่าการตลาดต่ำมากเหลือเพียงแค่หนึ่งบาทสี่สิบห้าสตางค์ต่อลิตรและกองทุนน้ำมันตอนนี้ก็อุดหนุนไปแล้วถึงสี่บาทสิบเจ็ดสตางค์ต่อลิตรครับทำให้มีโอกาสสูงที่ผู้ที่ผู้ค้าน้ำมันจะต้องเร่งขึ้นราคาขายนะครับขณะที่ชาวเบนซินปาดเหงื่อฮะเพราะว่าราคาขึ้นต่อเนื่องเช้าวันนี้ทุกท่านใช้เบนซินก็เติมแพงอีกสี่สิบสตางค์ต่อลิตรนั่นหมายความว่าราคาน้ำมันในเบนซินและกลุ่มแก๊สโซฮอลสำหรับประเทศไทยวันนี้นะครับแพงที่สุดในรอบหกเดือนผ่านมาแล้วครับอย่างไรก็ตามนะครับเทศกาลสงกรานต์นั้นปตท.ประกาศจะตรึงราคาน้ำมันเป็นเวลานานถึงหกวันเริ่ม สิบสองถึงสิบเจ็ด เมษายนนะครับรวมถึง ซี อี โอ ของ โอ อาร์ นี่นะฮะบอกว่าถ้าน้ำมันดิบในตลาดโลกในช่วงที่ตรึงเนี่ยเกิดเพิ่มสูงขึ้นก็จะไม่ขึ้นแต่ถ้าลดก็จะลดราคาลงมาด้วยเหมือนกันครับ